เพื่อผลงานที่สร้างสรรค์ได้ทุกที่ สีน้ำตลับโคอิคือสิ่งที่คุณกำลังตามหา สีน้ำตลับโคอิภายในกล่องมาพร้อมกับจานสี สีน้ำแบบก้อน แห้ง ไม่เลอะมือ และยังมีฟองน้ำไว้ทำความสะอาดพู่กันอีกด้วย ด้านหลังมีห่วงเอาไว้สอดนิ้ว เวลาใช้ไม่ตกแน่นอน จานสีสามารถล็อกกับตัวถาดสีได้ ในกล่องยังมีพู่กันแท้ง ส่วนประกอบพู่กันแท้งมีดังนี้ มีจุกสีดำเอาไว้ปิดกันน้ำหก จุกกันน้ำเปิดง่าย ใช้สะดวก ที่สำคัญน้ำไม่รั่วซึมอีกด้วย เพียงเติมน้ำหมุนทวนเข็มเพื่อปิด พร้อมใช้งานได้เลย เมื่อใช้งานเสร็จ หมุนตามเข็มเพื่อถอดหัวพู่กันออก ปิดจุกกันน้ำแล้วเก็บเข้ากล่อง ไม่ต้องกลัวน้ำรั่วซึมออกมา สีเก่าที่แห้งติดจานสี ยังสามารถเอามาใช้งานต่อได้อีก พู่กันอุ้มน้ำทำให้สีสม่ำเสมอและลายเส้นคงที่ การล้างพู่กันเพียงแค่บีบน้ำให้สีออกมา เช็ดกับฟองน้ำ บีบน้ำล้างพู่กันอีกสักที สะอาดกริบ สีหมดไม่ต้องกังวล เพราะเรามีรีฟิล เพียงแค่แกะออกจากซอง ลอกเทปด้านหลังออก ใช้พู่กันหรือไม้จิ้มฟันทำความสะอาดช่อง แล้วใส่ลงช่องได้เลย รอ 24 ชั่วโมง ถึงจะสามารถใช้งานได้นะ พู่กันแท้งจำหน่ายแยก มีทั้งหมด 3 ขนาด สีน้ำตลับโคอิมีให้เลือกหลายรุ่น รุ่น 12 สี 18 สี 24 สี 30 สี 36 สี 48 สี และใหม่ล่าสุดรุ่น 72 สีที่มีหลายเฉดสี แถมยังมีสีเมทัลลิกและสีสะท้อนแสงภายในชุดอีกด้วย รุ่นพิเศษ KOI CAC มีทั้ง 12 สีและ 24 สี ที่ภายในรุ่น KOI CAC 12 สี ประกอบไปด้วยสีเมทัลลิก 4 สี และสีสะท้อนแสง 8 สี และรุ่น KOI CAC 24 สี ประกอบไปด้วยสีเมทัลลิก 4 สี สีสะท้อนแสง 8 สี และสีประกายมุก Pearlescent ที่ให้มามากถึง 12 สี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผลงานที่ต้องการเพิ่มความพิเศษด้วยประกายมุก หรือต้องการวาดเขียนบนกระดาษสีดำ